แล้วนายเป็นอะไรกับแพทเป็นแฟนนะครับเป็นแฟนนะครับ หรือจะให้เรียกว่าเป็น อะไรครับเป็นอะไรครับ
แล้วก็จะขอแต่งงาน
กัน เขารู้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวแม่จะ
น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา30ปิบปิบผม
พ่อตะกร้าไหนคะ
พี่พอร้องไห้
พ่ออยู่ในใจแม่แม่ครับพ่ออยู่ในใจแม่แม่ครับ เรารักแม่เราไม่เมาแม่อยู่แล้วครับ
แล้วพี่ดูนี่ครับ
ก็เอ้ยพี่เต๋ามาพี่เต๋าบอกจัดหน้าจอ
พ่อพี่พอละเอาที่ฉีดหัวมากิน
อย่ากินไม่ได้เดี๋ยว
อ่ะกินได้ค่ะ
ไม่
นั่งตามผมเนี่ยผมต่อย แกล้งผมไม่หยุดเลยเนี่ย
เอออย่าแกล้ง แล้วนายเป็นอะไรกับแพท เป็นแฟนนะครับเป็นแฟนนะครับ หรือจะให้เรียกว่าเป็น อะไรครับเป็นอะไรครับเพราะว่าคบกันมา1 ปี 8 เดือนแล้วครับในอีก3 วันเนี่ยครบ1 ปี 8 เดือน
แล้วก็จะขอแต่งงานแล้วก็จะขอแต่งงาน
กัน เฮ้ยอย่าพูด
แล้วเธอก็จะเอาตุ๊กตาหมีมาให้
เนี่ย เขารู้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวแม่จะหลุดโป๊ะวันนี้
เป็นแฟนแม่แพทใช่ครับใช่ไหม
เป็นหัวแม่แฟน
เป็นผัวแม่แพทใช่อย่างที่ลูกชายบอกเลยครับขอบคุณที่แจ้งให้ทราบไปทีนี้นะครับ <laughs> พีไปอยู่ที่อังกฤษตั้งแต
ปารีส่
ปารีสครับ
24 ขวบ
พ่อไปดูข่าวพ่อก่อนแม่จุ๊บหัวแม่
เดี๋ยวค่อยแอบดูพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ไม่เอาเดี๋ยวพี่ไปอยู่อังกฤษตั้งแต่ตอนพี่10
ดูเลย การอีก20 คน
ขวบ แล้วก็กลับมาตอนมาอายุ
30
30ละแต่ตอนนี้เพิ่ง23
ตั้งแต่อายุวันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา 30ปิบปิบ ผม
พ่อตะกร้าไหนคะ
พี่พอร้องไห้
พ่ออยู่ในใจแม่แม่ครับพ่ออยู่ในใจแม่แม่ครับ
แม่ออกไปนี่เอฟพ่อ
ฟังเพลงมือ
ผู้ชายไม่ค่อยเห็น
เรารักแม่เราไม่เมาแม่อยู่แล้วครับ
แล้วพี่ดูนี่ครับ
ตอแหล
รักที่สุดอยู่แล้ว
มามิ
โอ้ยตายละลายแล้วหนึ่ง
ใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
โอ้นี่หอมไหลเองนะไม่โดนหัวเลยนะ
ข้าว
ข้าวหก
อร่อย